สวัสดีครับ ผมนายชัยมงคลรอดลำพรนะครับ
สวัสดีครับผมนายขจรเกียรติจงเพชรนะครับ
วันนี้พวกเราจะมา present วิจัยในหัวข้อเรื่องการวิเคราะห์และการบริหารจัดการความเสี่ยงในการขนส่งนะครับ กรณีศึกษาร้านเสรีเจริญพาณิชย์ครับ
ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ ร้านเสรีน้ำเจริญพาณิชย์เป็นธุรกิจทางด้านผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแข็งนะครับ โดยมีพนักงานประมาณ 4-5 คนนะครับ ประจำรถส่งสินค้า 6 คัน เพื่อใช้ในการบริการลูกค้าจากผลการดำเนินงานพบว่า การขนส่งสินค้า ผู้ประกอบการมักประสบกับปัญหาทางด้านการตอบสนองความต้องการของลูกค้าล่าช้ากว่ากำหนดนะครับ ซึ่งเกิดจากปัจจัยทางด้านจำนวนพนักงานที่ไม่เพียงพอและยานพาหนะในการขนส่งไม่พร้อมที่จะใช้งานนะครับ และอื่นๆนะครับ ส่งผลให้ไม่สามารถขนส่งสินค้าได้ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ
ครับ ผู้วิจัยมีความต้องการที่จะศึกษาวิจัยนะครับ โดยจะกำหนดการศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นจากการขนส่งสินค้าที่ล่าช้านะครับทำการวิเคราะห์ความเสี่ยงและโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ ผลกระทบในการให้บริการลูกค้าทั้งทางด้านความพึงพอใจในการบริการนะครับ ต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะครับ และรวมถึงการบริหารจัดการความเสี่ยง เพื่อนำมากำหนดกลยุทธ์ในการจัดการความเสี่ยงในการขนส่งขององค์กรครับผม
จุดมุ่งหมายของงานวิจัยนะครับ เพื่อศึกษาวิธีการวิเคราะห์และการบริหารจัดการความเสี่ยงในการขนส่ง และเพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงทางด้านการขนส่งและการให้บริการกับลูกค้านะครับ ขอบเขตของงานวิจัยนี้นะครับ ขอบเขตทางด้านเนื้อหานะครับ ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องทางด้าน 1. ทฤษฎีเกี่ยวกับการบริหารจัดการความเสี่ยง 2. ทฤษฎีเกี่ยวกับแผนผังก้างปลานะครับ และ 3. แนวคิดเกี่ยวกับการกำหนดกลยุทธ์นะครับ ขอบเขตทางด้านแหล่งข้อมูลนะครับ กลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เป็นแบบเจาะจงได้แก่ร้านเสรีเจริญพาณิชย์นะครับ
ครับขอบเขตด้านตัวแปรนะครับ ตัวแปรต้นนะครับ ก็จะแบ่งได้เป็น 3 หัวข้อย่อยนะครับ ก็จะเป็นปัญหาและความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ผลกระทบในการให้บริการนะครับ แล้วก็โอกาสในการเกิดนะครับ ตัวแปรตามนะครับก็คือการกำหนด คือกลยุทธ์ในการจัดการความเสี่ยงนะครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับหนึ่งเลยครับได้ทราบถึงปัญหาและความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในการขนส่งสินค้าและการให้บริการครับ และสองครับได้ทราบถึงแนวทางในการแก้ปัญหาในการจัดการความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในระยะ การขนส่งสินค้าและการให้บริการนะครับ ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ กระบวนการที่ใช้การบริหารจัดการให้โอกาสที่เกิดเหตุการณ์ความเสี่ยงลดลงหรือผลกระทบความเสียหาย จากเหตุการณ์ความเสี่ยงลดลงอยู่ในระดับที่องค์กรยอมรับได้ครับ
ครับต่อไปนะครับจะเป็นแนวคิด เกี่ยวกับแผนผังก้างปลานะครับ แผนผังก้างปลาเป็นแผนผังสาเหตุและผลนะครับ ที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างปัญหากับสาเหตุทั้งหมดนะครับ ที่เป็นไปได้ครับ ที่ อาจก่อให้เกิด ปัญหานั้นนะครับ เนื่องจากหน้าตาแผนภูมิมีลักษณะคล้ายก้างปลานะครับ แนวคิด เกี่ยวกับการกำหนดกลยุทธ์นะครับ การกำหนดกลยุทธ์เป็นกิจกรรมที่ผู้บริหารใน ทุกระดับควรต้องมีความรู้และความเข้าใจนะครับ เนื่องจาก ผู้บริหารเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่สำคัญ ทางการกำหนดกลยุทธ์ขององค์กรนะครับ เพื่อให้ สามารถนำไปใช้ ประยุกต์อย่างเหมาะสมกับการดำเนินงานขององค์กรนะครับ ครับผมและตรงภาพตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เกี่ยวกับแผนผังก้างปลานะครับ ส่วน ไอ้ตรงกระดูกสันหลังนี่ก็จะเป็นปัญหานะครับ ไอ้ ก้างย่อยนี่ก็จะเป็นปัจจัยนะครับ ปัจจัย สาเหตุและ สาเหตุหลักและสาเหตุรองนะครับ ส่วน ทางตรงนี้ก็จะเป็นสาเหตุและผลลัพธ์นะครับ
วิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับ ขั้นตอนการศึกษานะครับ ขั้นตอนการดำเนินการศึกษานะครับ 1. ศึกษาปัญหาและเอกสารวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ การวิเคราะห์และการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ 2. ออกแบบสอบถามเพื่อศึกษาข้อมูลพื้นฐานถึงความเสี่ยงในการขนส่งนะครับ 3. สำรวจและจัดเก็บข้อมูลสอบถามของกระบวนการขนส่งนะครับ 4. วิเคราะห์ปัญหาและความเสี่ยงโอกาสที่เกิดขึ้น ผลกระทบในการให้บริการของลูกค้าทางในด้านความพึงพอใจในการให้บริการต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานครับ
5นะครับ การกำหนดกลยุทธ์ในการจัดการความเสี่ยงนะครับ ใน การขนส่งขององค์กรครับ 6ครับ สรุปผลงานวิจัยนะครับ 7 จัดทำรูปเล่มงานวิจัยครับ 8 เผยแพร่ข้อมูลและนำเสนอครับผม
ต่อมานะครับวิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างของงานวิจัยครั้งนี้เป็นแบบเจาะจงได้แก่ 1. เจ้าของร้านเสรีเจริญพาณิชย์จำนวน 1 คน 2. พนักงานร้านเสรีเจริญพาณิชย์จำนวน 5 คน และ 3. ลูกค้า ร้านเสรีเจริญพาณิชย์จำนวน 48 คนนะครับ
เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ 1. แบบสอบถามข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ จากการขนส่งสินค้าและกระบวนการขนส่งนะครับ 2. ตารางการวิเคราะห์ความเสี่ยงและโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ ผลกระทบในการให้บริการลูกค้า ความพึงพอใจในการบริการต้นทุน และค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานครับ
ต่อมานะครับวิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลแบบสัมภาษณ์ตอนที่1นะครับ ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับผู้สัมภาษณ์ ตอนที่ 2 ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาในการดำเนินงานขนส่ง และกระบวนการขนส่งนะครับ ต่อมาครับตอนที่ 3 ข้อมูลเกี่ยวกับต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน และ 4 ครับข้อมูลอื่นๆ 2นะครับตารางการวิเคราะห์ความเสี่ยงครับได้แก่ 1 ความเสี่ยง 2 โอกาส 3 ผลกระทบ 4 กลยุทธ์ครับ
วิเคราะห์ข้อมูลการวิจัยนะครับ 1. การวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสัมภาษณ์ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการขนส่งและกระบวนการขนส่งนะครับ โดยใช้การวิเคราะห์เชิงพรรณนานะครับ 2. ตารางวิเคราะห์ความเสี่ยงและโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ ผลกระทบในการให้บริการลูกค้า ความพึงพอใจในการให้บริการนะครับ ต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน โดยใช้การวิเคราะห์เชิงพรรณนาเหมือนกันนะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ
จบการ
ขอบคุณครับ